สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ
รหัสกไก่ 1176 ครับ
แล้วก็ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
กางเกงผ้ายืดผ้าหนาผ้านุ่มขากระบอกใหญ่
รีวิววันนี้รีวิวกางเกงขากระบอกใหญ่
5 ส่วนครับเป็นผ้าบูเวฟครับ
5 ส่วนเป็นผ้าวูเวฟผ้าหนาผ้านุ่มปลายขาอยู่ที่ 20 นะครับผมความยาวอยู่ที่ 30 นิ้วนะครับ เลยเข่าลงไป นะครับกระเป๋ามีให้ใช้งานสองข้างนะครับ เป็นผ้ายืดผ้าหนานะครับ ผ้าวูเวฟ เป้าอยู่ที่ 15 นิ้วนะครับ ความยาวเป้า 15 นิ้วนะครับ ไม่ตึงไม่หย่อนนะครับเอวเป็นเอวยางยืดแผ่นใหญ่นะครับเอว 30 ยืดได้ 36 นะครับ เรียกว่า free size ส่วนช่วงสะโพกก็จะ 38 ยืดได้ 44 นะครับ free size ส่วนไซส์ที่2นะครับก็จะมีเอวอยู่ที่ 34 ยืดได้ 44 ช่วงสะโพกจะยืดได้จาก 44 ยืดได้ 54 นะครับ มาดูสีกันนะครับ ราคาอยู่ที่ 200 บาทนะครับ มีกระเป๋าให้ใช้งานสองข้างเหมือนกันนะครับ กางเกงขากระบอกใหญ่ 5 ส่วน สีที่ 1 เป็นสีเขียวขี้ม้านะครับ ผมราคา 200 บาทนะครับ สีที่ 2 เป็นสีขาวนะครับ สีขาวขากระบอกใหญ่ 5 ส่วนนะครับ ผ้าหนานุ่ม นะครับ ผ้าวูเวฟ ไม่หดไม่ย้วยนะครับ ผมใส่ดีใส่ทนนะครับ สีไม่ตกด้วยนะครับ สีมันม่วงนะครับผมนะครับ มี free size แล้วก็ไซส์ใหญ่ สีโกโก้ครับสีโกโก้ก็มี free size กับไซส์ใหญ่ด้วยนะครับ ตามมาด้วยสีเขียวไมโลนะครับ เขียวไมโลขากระบอกใหญ่ 5 ส่วนนะครับผม แล้วก็มีสีครีมนะครับ สีครีมขากระบอกใหญ่ 5 ส่วนนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยนะครับ สีน้ำเงินนะครับ กางเกงสีน้ำเงินขากระบอกใหญ่ 5 ส่วนนะครับผมแล้วก็มีแบบสีเขียวหัวเป็ด เขียวหัวเป็ดขากระบอกใหญ่ 5 ส่วนนะครับ ตามมาด้วยนะครับ สีชมพูนูด วันนี้มีหลากสีให้เลือกมี 18 สีเลยนะครับผมสีชมพูนูดตามมาด้วยสีชมพูบานเย็นนะครับ สีชมพูบานเย็นเป็นสีออกสีสดใสนะครับผม แล้วก็มีสีแดงนะครับ เป็นสีแดงสดนะครับผม หน้าตาสีแดงสดก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ สีแดงสดขากระบอกใหญ่ 5 ส่วนนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นสีกรมนะครับ สีกรมนะครับกางเกงขากระบอกใหญ่ 5 ส่วน สีแดงเลือดหมูนะครับ สีแดงเลือดหมูครับ ให้ดูสีชัดๆนะครับ แล้วก็มีสีส้มอิฐนะครับ นี่คือสีส้มอิฐนะครับผม ตามด้วยนะครับ สีดำนะครับ สีดำกางเกงขากระบอกใหญ่ 5 ส่วนนะครับผม แล้วก็มีสีชมพูกะปิ นะครับ สีชมพูกะปิขากระบอกใหญ่ 5 ส่วน ก็มีสี น้ำตาลเข้มนะครับ สีน้ำตาลเข้มกางเกงขากระบอกใหญ่ 5 ส่วน ตามมาด้วยนะครับ สีเทานะครับ